กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Noobie Piece Online เป็นเกมแนว One Piece ที่เขาบอกว่าเกมนี้เหมือนจะไม่มีระบบเลเวลเนาะอ่ารู้สึกเหมือนจะไม่เห็นระบบเลเวลหรืออาจจะมีในอนาคตแอก อันนี้ไม่แน่ใจเนาะเป็นเกมที่เหมือนเขาจะให้เอาผลปีศาจมาเกเรตูดกันแล้วก็ฟาร์มตังจนไปซื้อผลปีศาจที่แข็งแกร่งและเกเรเนาะโอเคมาเราก็เขาอันนี้แอดมินอ้าวอยู่ไหนวะ อันนี้นี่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 คนนี้ <laughs> อันนี้คือแม่งเป็นนูเออ มันเป็นนูหมดทุกคนไงกูก็ไม่รู้ว่าใครคือใครเนาะเป็นเกมตามที่ชื่อเลย Noobie Piece เว้ยทุกคนเป็น noob หมดเลยโอ้โหซึ่งอันนี้เขาให้ผลโมจิมาเนาะก็จะมี skill หลาย skill เลยเดี๋ยวมารีวิวกันเนาะมี skill อ่ามี skill อะไรบ้าง skill E โมจิ Punch เป็นการต่อยออกไปเป็นโมจิอุ้ยเฮ้ยตึงตึงอุ้ยแอนิเมชันแม่งตึงเหมือนกันแล้วเนี่ยอืม E ปิ้วต่อยออกไปโอ้โห มันมันโคตรเท่อะ อันนี้คือได้ต่อยต่อยหนึ่งทีได้ตังค์ไหมอะ ทำไมมันคล้ายๆแบบอ่ามันเก็บผลได้เหรอไม่น่าใช่น่าจะเก็บผลนะนี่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 ตังค์ drop ตังค์ drop ไง อ่ากดกดหยิบหยิบตังค์หยิบเดี๋ยวโอ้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 ยเลือดเลือด ออกออกอีหนึ่งที โอ้โหโอ้โหโอ้โหปล่อยหนึ่งที บอ กูหลับยาวเลยไหนดูซิเก็บตังค์อันนี้ได้เอ่อครั้งละเท่าไหร่เนี่ยทำไมกูรู้สึกเหมือนไม่รู้เลยฮะปึ๊บขอขออีกทีนึงต่อยให้แม่งแตกหนึ่งที ตายยังวะอ่าตายแล้วตายแล้วรอรอมากดหนึ่งคลิกจากสามร้อยหกสิบเป็นสี่ร้อยห้าสิบ เก้าสิบบาทเหรอ ใช่ใช่อ่าได้ครั้งละเก้าสิบบาทแล้วมันจะได้อยู่สามแบงก์ก็รวมๆร้อยแปดสิบต่อตัวนะเอ้ยถือว่าดีถือว่าดีต่อไป skill R โมจิบราเลสโตโอ้ ฮะเฮ้ยขำโอเคเขาบอกให้มาก็มาไปตามเข้าไปเดี๋ยวดิเขาจะพาเราไปไหนวิตรงนี้เหรออันนี้เป็น trunk อันนี้ได้ตังค์ครั้งละวิได้ได้น้อยแล้วแต่ว่าได้ ก็ได้อยู่อ่ะอ่าครั้งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทอันนี้ อ่า normal monster อ่าอันนี้เป็น normal อ่ะตรงนี้ไอ้ตรงเมื่อกี้เป็นบอสโอ้โหแม่งโคตรแตกต่างเลยอ่ะถือดาบกับไม่ถือดาบวิธีมองบอสง่ายๆอ่ะ อ่าโอเคเนาะก็ตรงนี้ สามารถ one shot ได้อุ้ยได้ได้ได้ one shot ได้เลยอ่ะ ฟึบฟึบแล้วก็เก็บตังค์ดิวคาตานะอ้าวสามารถซื้อดาบได้พันห้ากับคาตานะโง่ๆร้อยห้าสิบซึ่งวิธีดูตังค์ก็ตรงนี้เนาะขวาบนเลยอ่าไหนดูซิจุด เอฟ เอฟ อ้าวเขาเออเออเขาเหวี่ยง โอ้โหแบบ การันตีว่าตายอ่ะ <laughs> โคตรตึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีวิวผลโมจิก่อนเนาะ R คืออ่าโมจิบาเลสก็คือต่อยรัวๆเนาะเป็นการแบบเอาโมจิมาต่อยรัวๆแบบนี้อ่า ต่อไป ที่ Burning Moji อ่าเดี๋ยวรอบอสเกิดก่อนฮึบ ปิ้วเป็นการต่อยแล้วปล่อยหมัดไฟออกไปแบบนี้เนาะอุ้ยถือว่าตึงถือว่าตึงแต่อันนี้บอสแตกไหมอ่ะมันแตกโอ้ไม่แตกไม่แตกเออปล่อยหมัดออกไปหนึ่งที ไม่แตกใช่ไหมไม่แตกอ่ะเราอ่ะ อ่า ไหนดูซิ เล็งมันเล็งได้เนาะ ปล่อยไป ฟึบ เป็นการปล่อยที่แบบเหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตาย ก็น่าจะเลือดประมาณแบบเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็เก็บตังค์เก็บตังค์อ่า ต่อไป F Moji Roll ก็เป็นการเคลื่อนที่ด้วยโมจิ อุ้ย โมจิเขาสวยมาก ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเผลอๆสวยกว่าโมจิของไอ้ไอ้อะไรนะ Blox Fruits เนี่ย <laughs> เฮ้ย skill นี้มันสวยอ่ะ เฮ้ย กูชอบนี่กูชอบนี้ เออ ดีดีดี แล้วก็โมจิบัสกาสโดเวียงเวียงเวียง เออ มี slow motion ซะด้วย เฮ้ย ดีดีดีเฮ้ย กูชอบเนี่ย เฮ้ย โมจิตอนเหวี่ยงแม่งตึงจังวะแบบ อันนี้ไม่แน่ใจมัน cooldown กี่วิอะแต่ว่าแบบ เฮ้ย กูชอบตอนแม่งเหวี่ยงอะเฮ้ยสอง skill อันเนี้ยสอง skill แบบ skill เคลื่อนที่กับไอ้ skill จีนอะมันเหวี่ยงแบบแอนิเมชันแบบมันแบบเหมือน slow ให้มันแตกด้วย <laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ได้ใจได้ใจได้ใจจากไก่ดำเลย เออ ไหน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 มีอะไรต่อ อันนี้ combat learning อันนี้ไม่ต้องเรียนเนาะเพราะกูมีอยู่แล้ว อ่า ส่วนดาบพวกนี้กูยังซื้อไม่ได้เนาะหรือได้ป่าวะพันห้าซื้อได้แล้ว อ่ะ กดซื้อดาบมาปุ๊บ เรียนด้วยสมุดเสร็จแล้วเราจะได้สองดาบทำไมกูคิดไปเองหรือมันเหมือนแบบเอเลนเยเกอร์เอ้ยเดี๋ยวนะไฟ <laughs> ฉันจะเป็นวิชาสองดาบให้ได้เลยไม่ใช่ ดีครับ ฮัลโหล อยากบินด้วยอ่ะไม่ใช่ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย set spawn เนาะ อ่า อันนี้ เอ่อ Sunny Return เดี๋ยวนะ ชัดเจนเลย <laughs> โอ้โห แล้วอันนี้เหมือนจะมีเกาะอื่นอีก เอ้ย อ้าว กลายเป็นไก่ดำซะละ ไก่ดำที่มีขน เดี๋ยวขอดูเกาะอื่นซิว่ามีหรือเปล่า อุ้ยมีอีกโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยน่าตื่น น่าตื่นตาตื่นใจว่า อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่า release ยังนะ แต่ว่า โอ้โห โคตรตึงอ่ะ มันมีเกาะอื่นด้วย เอาไว้ฟาร์มเงินเนาะ เกมนี้เหมือนไม่ต้องฟาร์มเวล เหมือนแค่วัดว่ามึงแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าถ้าถ้ากูเหลี่ยมแบบกูเหลี่ยมแอดมินได้ป่ะฮึบปึ๊บปึ๊บอ้าว โดนแค่แอดมินด้วยปึ๊บ กูไม่เกี่ยว ผมไม่รู้ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ได้ทำ Want to go Secret Island ย่า <laughs> ย่าแต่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 กูเมื่อกี้กูไม่ได้ทำนะ <laughs> เขาจ้องจะตุ๋ยกูแล้วไอ้เหี้ยอ๋อโอเคมาแล้วมาแล้วหุ้ยอันนี้เกาะที่สองแล้วไหนดูซิอันนี้เป็นมอนธรรมดาเปล่าวะไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นซันจิ shirt อ๋อไม่เด็ดนะมันมีบวกเลือดอะไรพวกนี้แบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเอาว่ะตึงว่ะลูฟี่ shirt ซันจิ shirt แสดงว่าต้องเสียตังค์อ่าซื้อใช้เงินซื้อชุดเพื่อเพิ่มเลือดอ่าโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อโซโล่หมื่นเก้าบวกสามร้อยอ้าวทำไมลูฟี่มันบวกน้อยจังเลยอ่ะอันนี้บวกสองร้อยอันนี้บวกสามร้อยอ้าวทำไมรู้เฮ้ยเดี๋ยวนะไอไอแอดมินไอไอแอดมินแบบ ไอ้นี่เหรอ แย่ว่ะ fruit random ห้าหมื่นโอ้ random ห้าหมื่น random fruit ซึ่งกูไม่มีตังค์กู random ไม่ได้สินะใช่ไหมเพื่อน ใช่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูตัวอื่นก่อนนะ monkey อ่าเป็นมอนตัวต่อไปเนาะที่เราต้องเจอปึ๊บอุ้ยใช้ skill แล้วไม่ไม่แตก ใช้ skill ถ้าเป็นอ่าอะไรนะ อ่าเป็นบอสของ bandit จะใช้อยู่ที่สองรอบ อันนี้น่าจะประมาณสามรอบไหมเออ แต่ถ้าเราใช้ skill อ่า ตบตบตับตบตับอุ้ยไม่แตกว่ะ เออ ว้าว โอ้โอ้โอ้เออ เออ ผลไฟอ่ะ ผลไฟแม่งตึง โอ้โอ้เออตึงจริง โอ้โห ติดไฟด้วย โคตรตึงอ่ะ ติดไฟอุ้ยแต่ได้ตังค์เยอะ ได้ตังค์เยอะ ได้ตังค์เยอะอยู่ เมื่อกี้เออเกิดตรงนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค ผมกลายเป็นไก่ดำที่มีขนแล้วฮะ <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ เฮ้ย แต่กูชอบเอฟเฟกต์ไฟเขาอะดูดิ เฮ้ย เมื่อกี้ผลไฟเขาตึงอะเฮ้ย เอาว่ะ แต่โมจิเราก็ตึงเหมือนกันนะ โอ้ย เพลิงนั่นมันนั่นมันเพลิงมัจจุราช อุ้ย เดี๋ยวนะ มีบาระ เฮ้ย ผลบาระอันนี้ผลแยกส่วน ไม่ใช่ผลแยกส่วน ผลแยก เอ่อ เรียกไงนะ ผลแบบ เอ่อ มันก็เรียกว่าแยกส่วนจริงๆกันแล้วเนาะ เออ ผลของบากี้โด มันอยู่ในน้ำได้ไหมเอาไม่ใช่ <laughs> อ่าพันให้นะ โจโจ้คุงให้ลาเล่นลาเล่นกูเด็กเอง มาเดี๋ยวข้าจะเดกให้เจ้าดู <laughs> เหนื่อยไหม ถามเขาเหนื่อยไหม เอาลากกูไปลากกูมา <laughs> กูก็ยังดิ้นอ่ะ กูก็ยังดิ้นรนแบบยังใจนี่อีกอ่ะ <laughs> สงสารเขาเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก่อน set spawn นี้ก่อนเนาะให้ <laughs> จะได้เขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยให้กูอ่าไอ้นี่มาต่ออ่า ส่วน skill บาระมีอยู่สอง skill คือ E กับ R เนาะไหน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 ขอลองใช้หน่อยอยากลองใช้อยากลองใช้ E punch เป็นการต่อยออกไป ปึ๊บโดนบ้างไหมหรือว่าระยะมันสั้นวะ โอ้โหอ่า โอ้โอ้โดนโดนโดนต่อย E ไม่โดนเลยฮะ R ยังใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อ R ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหไก่ไก่กูแบบอือหือ give me box หน่อยนี้เขาเขาอะไรอีกอะ แบบถ้าเป็นถ้าเป็นกูอะถ้าเป็นคนอื่นคือมันจะแยกร่างแบบอ่าแยกร่างเนี่ยไอ้นี่เว้ยถ้าแต่แต่ถ้าเป็นชุดแบบเนี้ย แม่งจะเหมือนแบบเอาเอาแท่งอะไรไปตีอะฮะมีผลปีศาจอื่นเหรออันนี้ อ่าขอดูผลนี้ก่อน dodge อ๋ออันนี้ผลนี้อ๋อ dodge อ๋ออันนี้เขาให้บล็อก random มาแล้วไหนดูซิบาระ กูมีดวงกับบาระอีกเนี่ยเอาเอาเอาผลนู้นให้กูเหอะ เอาผลนี้ให้กูเถอะอ่ะบาลิผลบาเลีย อะไรครับนั่นโอ้โห อหย่างวะเมื่อกี้ โอเคไหนบาเลียมีอยู่สี่ skill มี skill อะไรมั่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูซิ ชึบชึบอี barrier wall อ่าเป็นการกันไม่ให้อีกฝ่ายเข้ามา barrier the caster เป็นการปล่อยออกไปไหมเออใช่ปล่อยออกไปกันไว้ กันไว้แต่เมื่อกี้เออเอาเอากันกันไม่ กันก่อนกันก่อนเอาใหม่กันอ่าแล้วก็ปล่อยออกไปอ่าตรงนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วต่อไปที่ barrier dome กลางอาณาเขตใกล้ๆแล้วก็สามารถใช้ดาบตีโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็น barrier แต่ว่าก็มีสามารถมี skill ที่มันสามารถทะลุได้อยู่ดีฉะนั้นก็นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ barrier stair เป็นบันไดเนาะอ่าทำไมบันไดมันเล็กจังเลยอะ ไม่เป็นไรกูจะโดดดึงๆไปไปไป bye bye ไม่ใช่สิอ๋ออ๋ออ๋อเจ็บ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  ต่อไป เลื่อนเลื่อนไหลเลยเลื่อนไหลเลยทีเดียว ขอเก็บเงินก่อนเนาะ สามร้อยหกสิบโอ้ย เอ่อโอ้ยมันยังมีผลอีกเยอะอะรีวิววันนี้ไม่เสร็จอะเอาง่ายๆ กูทำคลิปเย่ได้ไหมอะ <laughs> คือผลปีศาจเกมนี้มันเยอะเกินไปอะต้องทำคลิปเย่อีกซะแล้ว <laughs> ทำคลิปแย่ได้ไหมแอดกูขออ่ะ <laughs> โอ้โอ้โอ้กูจะได้มีคลิปลงเยอะๆด้วยอ่ะไม่ใช่ อ่า อ่ะอยากทำคลิปแย่เลยถ้าแอดมินดูคลิปนี้อยู่นะฮะกูอยากทำคลิปแย่ฮะ